ผมทันตแพทย์ศรัญชัย จิระอานนท์นะครับ เป็นทันตแพทย์ประจำการอยู่ที่คลินิกทันตกรรมยิ้มพิมพ์ใจประชาอุทิศ90 ครับ ชื่อนี้รู้จักมาตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่า Osstem เนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านการทำรากเทียมโดยเฉพาะนะครับ คุยกับรุ่นพี่รุ่นน้องทันตแพทย์ก็จะรู้จักยี่ห้อนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ โดยส่วนตัวหมอเองแล้วได้เรียนคอร์สรากเทียมกับทาง Osstem ชื่อ Master Course นะครับ คอร์สนี้เนี่ยก็จะเป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับรากเทียมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ Basic Course Prosthetic Course แล้วก็ Advanced Course ครับ โดยส่วนตัวหมอเองหมอรู้สึกดีใจแล้วก็โชคดีมากที่ได้เรียนคอร์สนี้นะครับ เพราะว่าคอร์สนี้เนี่ยมีเนื้อหาที่ครอบคลุมและรวบรวมเนื้อหาเกี่ยวกับรากเทียมโดยเฉพาะทั้งหมดนะครับ ทั้งทางทฤษฎี Hand on แล้วก็การรักษาในคนไข้จริงนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ Basic Course จนไปถึง Advanced Course กันเลยนะครับ ใช้เวลาเรียนประมาณปีครึ่งครับ แต่ละคอร์สในคอร์สย่อยเนี่ยของ Master Course เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 3 คอร์ส จะใช้เวลาระยะแต่ละคอร์สสักครึ่งปีครับ หมอใช้ตลอดเลยครับ แล้วเป็นยี่ห้อเดียวที่ใช้ด้วย เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเรียนของ Osstem ใช่ไหมครับ เราก็จะถนัดการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆของ Osstem เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะว่า Product ของ Osstem เนี่ยมีค่อนข้างที่จะ หลากหลาย สามารถที่จะเข้าใจและใช้งานได้ง่ายในหลาย ๆ ตัวนะครับ บางอุปกรณ์สามารถที่จะใช้งานแล้วทำให้เราทำงานยาก ๆ ได้มากขึ้นนะครับ โดยส่วนตัวหมอเนี่ยหมอชอบ Product ชื่อ Sure Os นะครับ Sure Os นี้จะเป็น Freeze Dry Bone นะครับ เป็น bone ที่ทำอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบ syringe ซึ่งการที่มันเป็น syringe เนี่ยหมอสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายในการที่จะใส่กระดูกในบริเวณต่างๆที่หมอทำงานนะครับ โดยปกติส่วนใหญ่เนี่ยตัว bone ในผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเนี่ยมันจะใส่อยู่ในขวด ซึ่งขวดแก้วเนี่ยเวลาเราใช้งานเราต้องมาผสมน้ำถูกต้องไหมฮะเราค่อยๆตักมาเป็นทีละส่วนทีละส่วนแล้วก็โหลดเข้าไปในบริเวณที่หมอจะทำงาน แต่เผอิญว่าไอตัว Sure Os เนี่ยมันเป็น bone ที่ทำอยู่ในรูปของ syringe syringe เนี่ยมันก็จะมีความพิเศษของมันก็คือมันสามารถที่จะดูดน้ำเข้าไปในตัวส่วนผสมของ bone แล้วก็สามารถที่จะไล่น้ำได้ แล้วก็พอไล่น้ำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตัว bone ที่อยู่ใน syringe เราสามารถที่จะบีบและใช้แรงกดนะครับตัว bone ตรงนี้เข้าไปในบริเวณที่หมอทำงานได้ง่ายมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องตักมาเป็นสัดส่วน Osstem ก็รอบด้านนะครับ ตั้งแต่ตัวเซลล์เองที่เข้ามาให้ความสะดวกสบายกับหมอ แล้วก็คอยดูแลเรื่องสต็อกของหมอด้วย แม้กระทั่ง ตัวคอร์สที่เรียนเองก็เป็นคอร์สเรียนที่ดี ให้ความรู้อัดแน่นเต็มไปด้วยเนื้อหานะครับทำให้ตัวผมเองได้มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจในการที่จะทำรากเทียมกับคนไข้ได้ดีนะครับ ตั้งแต่เรียน master course เลยครับ ก็ประมาณ 2 ปีกว่าแล้ว หลักๆเลยก็คือว่าพอใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หมอสามารถที่จะทำงานและรักษาคนไข้เนี่ยได้ดีและมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จเกือบทุกเคสนะครับแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ ผมขอฝากไว้กับคุณหมอนะครับที่มีความตั้งใจที่อยากจะเรียนคอร์สรากเทียมสักคอร์สหนึ่งนะครับและยังตัดสินใจไม่ได้ก็อยากแนะนำให้ลองมาเรียนคอร์ส Master Course ของ Osstem นะครับเพราะว่าคอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่มีเนื้อหาที่ครอบคลุมเกี่ยวกับการรักษาทางทันตกรรมรากเทียมได้ครอบคลุมทั้งหมด แล้วก็คอร์สนี้เนี่ยทางอาจารย์วิทยากรที่ทาง Osstem เชิญมาสอนเนี่ยแต่ละท่านทุกท่านเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษาทันตกรรมรากเทียม ความรู้ความสามารถในการที่จะถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ให้กับคุณหมอทุกๆท่านผมมั่นใจว่าเมื่อคุณหมอเรียนจบจากคอร์สนี้ไปแล้ว คุณหมอจะสามารถที่จะรักษาทางทันตกรรมรากเทียมกับคนไข้ได้ดีและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ